สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะจ๊ะก็มาพอกับแอดมินในวันเสาร์ที่15มิถุนายนนะจ๊ะก็มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันพี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ๊ะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแห้งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจ้าพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของซองแดงกันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16มิถุนายน2567ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็สั่งให้วิ่งไปที่หลัก3พี่น้องเด้อวิ่ง3จ้ะ ชุด3โตที่ให้มาก็คือ530 533และ537จ้ะต่อโดยแนวทางชุด2โตให้ไปที่30 35 37 32และ33จ้ะ30 35 37 32และ33งวดนี้วิ่ง3เด้อพี่น้องเด้อสายวิ่งสายรูดมากกระจัดไปเด้อจ้าหลัก3ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปก็เลยจ้านั่นก็คือแนวทางของหนุ่มตาคลีเนาะจ้ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16มิถุนายน2567ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งบนไปที่หลัก8พี่น้องเด้อวิ่งบน8จ้าชุด3โตก็คือ358 385 538 583 835และ853จ้ะต่อด้วยชุดเบิ่นให้ไปที่883 885 887และ889จ้ะต่อด้วยชุดร่องให้ไปที่682 872และ983จ้าแนวทางหนุ่มตาคลีได้อพี่น้องเด้อแอดมินเอามาฝากแล้วมักกะฝากไปหาจัด lottery ได้จากการพลาดกันตกรถได้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้านั่นก็คือแนวทางของแม่นขั้นเทพเนาะจ้าแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16มิถุนายน2567ซึ่งวันนี้ก็ให้เลขเด่นไปที่หลักเก่าเด้อพี่น้องเด้อเด่นเก่าจ้ะ ชุด2โตให้มาหาหางพี่น้องนั่นก็คือ90 91 92 97และ99จ้ะ90 91 92 97และ99เด้อพี่น้องเด้อแนวทางแม่นมากขั้นเทพจ้า แค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นแนวทางซองแดงเนาะจ้ะแนวทางของหนุ่มตาคลีแนวทางแม่นมากขั้นเทพแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้ะ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคนะพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะจ๊ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของนะพี่น้องเด้อจังจะถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนนะจ๊ะแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า